สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการใช้ชุดคำสั่ง PHP OR นะคะ หรือการใช้ชุดชุดคำสั่งของ PHP หรือค่ะ or ก็คือหรือนะคะ ก็เข้ามาที่ Adobe Dreamweaver นะคะ หลังจากนั้นเลือก PHP ค่ะ แพลตฟอร์มของมัน แล้วก็เปิดชุดคำสั่ง PHP ปิดไว้กันลืม ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องมาเขียนตัวแปรของมันก่อน ตัวแปรของมันจะใช้กำหนดให้เป็น i ละกัน i เท่ากับ สอง จบด้วยคำสั่ง semicolon แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัว y ละกันเท่ากับ สาม จบด้วยคำสั่ง semicolon เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็มา if if ถ้าตัวแปร i ไม่เท่า เอ่อ ไม่ใช่นะคะ ถ้าตัวแปร i เท่ากับ สอง หรือตัวแปร y เท่ากับ สาม นะคะ ให้แสดงผลเป็นวงเล็บปีกกานะคะ ให้แสดงผลเป็น echo yes แล้วก็โดยที่ให้แสดงผลเป็นใช่นะคะ โดยที่ค่า i จะต้องเท่ากับ สอง หรือค่า y จะต้องเท่ากับ สาม ค่ะ หลังจากนั้นใช้ semicolon ปิด แล้วก็วงเล็บปีกกาด้วยนะคะ อย่าลืม ต่อมา else มี if ต้องมี else เปิดวงเล็บปีกกาค่ะ แล้วก็ใช้ echo ถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลเป็น no นะคะ อันนี้เป็นตัวใหญ่ดีกว่า ถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลเป็นตัว no นะคะ โดยที่ตัวแปร i ไม่ใช่เท่ากับ สอง หรือตัวแปร y ไม่ใช่เท่ากับ สาม หลังจากนั้นค่ะ semicolon ฟืบ ผิดลายนี้ใช่ไหม ผิดเพราะอะไร เรายังไม่ได้ใส่ปีกกา เราก็ใส่ไปปุ๊บ เสร็จแล้ว ไฟล์ save as ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อ ต้องเซฟในไฟล์ที่เราลง AppServ ไว้นะคะ ตั้งชื่อว่า chess ศูนย์ศูนย์สาม ในนี้นะคะ แล้วก็กด save หลังจากนั้นเข้ามาดูที่ localhost ของเราค่ะ พิมพ์ localhost แล้วก็ slash chess ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ นี่ค่ะ ได้ค่าตามที่เราต้องการแล้วค่ะ